เมื่อก่อนเราจะติดปากเรียกว่าบาลองใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้แบรนด์เขาอ้าว ring light ดับ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เอฟอยากจะมาให้ทุกคนได้ดูคอลเลกชัน Balenciaga นะคะ ที่เอฟมีอยู่นะ ซึ่งจริงๆไม่เยอะหรอกทุกคน แล้วก็ไม่ได้เป็นรุ่นใหม่อะไรมากมายด้วย ต้องบอกว่าชอบ Balenciaga เนี่ยมานานแล้วนะคะ ก็เมื่อก่อนเราจะติดปากเรียกว่าบาลองใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้แบรนด์เขาอ้าว ring light ดับ แป๊บนึงนะ อ่ะ มาแล้ว <laughs> อยู่ๆก็ ring light ก็ดับอนาถขึ้นมา <laughs> นะคะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าเมื่อก่อนน่ะเราจะติดปากเรียกว่าบาลองกันใช่ไหม ความที่เราคิดว่าเออมันน่าจะเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ แล้วทีเนี้ยตอนหลังอ่ะแบรนด์เขาออกเสื้อ ถ้าเอฟหารูปเจอเดี๋ยวจะ insert ไว้ให้นะคะ แบรนด์เขาออกเสื้อที่เขียนเป็นชื่อแบรนด์ตัวเองอ่ะหลายๆภาษา แล้วเขาเขียนในภาษาไทยว่า Balenciaga ก็เลยกระจ่างกับทุกคนขึ้นมานะว่าแบรนด์เนี้ยต้องเรียกว่า Balenciaga นะคะ ประมาณนั้น ซึ่งเอฟอะชอบ Balenciaga เนี่ยมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยยังเรียนไม่จบเนาะ ใบแรกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนเลย นี่น้องใบแรก โอ้โห อ่ะ มีความทลาย ใบแรกในคอลเลกชันของเอฟก็จะเป็นใบนี้นะคะ Balenciaga Work นะ ไซส์ Work ก็คือไซส์ตรงนี้น่าจะประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก เซน เป็นใบใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก คือเมื่อก่อนน่ะชอบใบใหญ่ๆใช่ไหม แล้วเวลาอันเนี้ย คือจะเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆอ่ะ เราก็ไม่ได้มีเงินนะ แล้วจะบอกไงเดียพ่อแม่ก็ แม่อย่านับแม่ <laughs> เพราะว่าอันนี้พ่อเป็นคนซื้อให้ตอนที่เรียนจบ พ่อก็ให้เลือกระหว่างว่าจะเอาใบนี้เป็น Balenciaga Work นะ หรือว่าจะเป็นทริปไปเที่ยวญี่ปุ่น อ่า ซึ่งถามว่าเอฟจะเลือกอะไรล่ะ ก็น้องมาอยู่ตรงนี้แล้ว เลือกใบนี้มานะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะชอบใบใหญ่ แต่ปัญหาของใบใหญ่คืออะไรทุกคน โคตรหนักอะ หนักแบบ โอ้โห โอ้โห กล้ามขึ้นอะ เอาจริง ใครบอกว่า Chanel Jumbo หนักอะ ลอง <laughs> ให้ลอง <laughs> นะคะ หนักมากจริงทุกคน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็จะถือคล้องแขน เดี๋ยวจบคลิป อ่า จะทำเป็น mod shot ของแต่ละรุ่นให้นะคะ ก็ใบนี้ทุกวันนี้เอฟใช้เป็นสะพายขึ้นไหล่นะ ถ้าเมื่อก่อนก็จะคล้องแขนนะคะ ก็ให้ดูหนัง เนี่ยทุกคนเห็นหนังของเขาปะ เนี่ยเอฟว่ามันคือเสน่ห์ของ Balenciaga นะ เออ ความหนังที่มันแบบแตกๆยับยับย่นย่นเนี่ย ชอบมากเลย แล้วมันแบบนุ่มมืออะทุกคนเวลาจับแล้วมันรู้สึกแบบดีอ่ะ เออ ซึ่ง โอ๊ยเดี๋ยวนะ เมื่อยแขน หนักจริงๆเออรุ่นอันเนี้ยหนักแบบสุดอะบอกตรงเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ด้านในก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ มีช่องซิปหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นสีดำแบบนี้เอฟใส่ของไว้อยู่นะ แล้วก็ช่องซิปด้านหน้าเนี่ยมันก็เปิดได้ เดี๋ยวแขนจะหลุดละอ่ะเปิดได้ใส่ของได้นะคะ ก็หลังๆอ่ะอ่ะหนักเดี๋ยวนะขอวาง <laughs> หนักจริง หลังๆอ่ะเอฟก็จะใช้น้องใบเนี้ยน้อยมากเก็บไปซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เนื่องจากด้วยน้ำหนักด้วย ด้วยอายุน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะเก็บรักษาไปนานๆนะ ก็เป็นใบแรกของแบรนด์ Balenciaga ที่เอฟประทับใจนะคะ รักมากนะ ก็ใบนี้ไม่ได้ขายไปไหนนะ ยังอยู่นี่ อยู่ดี นี่หนังสวยมาก เอาจริง จริงๆตอนแรกมันก็จะเป็นสีดำสนิทนะ โอ้ยเนี่ยเริ่มปวดแขน <laughs> จริงๆตอนแรกมันเป็นสีดำสนิท แต่ว่าคือบาเลนอะนานวันไปอะหนังมัน fade ได้ ซึ่งมันแปลกนิดนึง คือเขาไม่ได้ fade แบบซีด เขา fade แบบกลายเป็นออกเขียวอะทุกคนดูสิ มันเหมือนเอฟมีกระเป๋าสีเขียวเข้มอะเออ <laughs> นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเขานะ ที่เอฟยังชอบอยู่นะคะ ประมาณนี้สำหรับใบแรก วางก่อนเถอะเออหนักจริงๆอันเนี้ย ทีนี้ใบที่สองนะ ในคอลเลกชันทับกันเอง จะเป็นใบนี้เป็น Balenciaga mini pom pom นะคะ ก็เป็นน้องจิ๋วน่ารักทรง bucket แบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่ของนะ ก็จะแบบ ก็จะเขาเรียกว่ายัดทรงไว้นะ น้องก็มาพร้อมกระจกตามสไตล์ของแบรนด์เขานะคะ แล้วก็สายนะ ซึ่งอยากจะบอกข้อเสียของรุ่นนี้คืออะไร ข้อเสียของรุ่นนี้คือจริงๆข้อดีน้องใส่ของได้เยอะมาก มากกว่าที่สายตาเราประเมินน่ะ เออ คือน้องใส่ของได้เยอะจริงๆ แต่ข้อเสียคือความ cross body อ่ะ มัน มันสะพายไม่ได้จริงอ่ะทุกคน จะพูดว่าไงดีอ่ะ คือเวลาเรารูดซิปปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็อยู่ ไม่ใช่รูดซิปสิ รูดไอเนี่ย ตัวหนังเนี่ยปิดอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะอยู่แบบนี้นะ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราเปลี่ยนจากการถือด้วยมืออย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นตัวสะพายหรือจะเป็นสะพาย cross body ที่เขาให้สายมา ไอตัวด้านข้างที่คล้องตรงเนี้ย มันจะดึงนะ ดึงกระเป๋าอย่างเงี้ย ตามน้ำหนักอะทุกคน แบบเนี้ยเห็นปะ และสุดท้ายอะมันก็คือกระเป๋าเปิดอยู่ดี เออ เหมือนเราสะพาย cross body ทั้งๆที่กระเป๋ามันเปิดอยู่อะค่ะ เอฟก็เลยกลายเป็นว่ากับใบเนี้ยไม่ ไม่ได้ใช้สะพายข้างหรือสะพาย cross body ใดๆเลยนะ ก็ส่วนใหญ่อะจะถืออย่างนี้ หรือไม่ก็คล้องแขนแบบนี้มากกว่านะคะ ก็ เสียดายมากเลย เออ เขาน่าจะแบบมีวิธีการออกแบบที่แก้ไขจุดนี้ได้นะ เออ ก็เลยแบบกลายเป็นว่าไม่ได้ crossbody ไม่ได้แบบเอาไปเที่ยวที่แบบตอนแรกคาดหวังไว้ว่า เอ้ย มีสายด้วยเล็กด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนังบาลองก็คือบาลองอีกแล้ว แล้วหนัง Balenciaga ก็คือทนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยมีความรู้สึกเสียดายกับใบนี้นิดนึง แต่ว่าก็ชอบมาก เพราะว่าใบนี้ได้มาตอนวันเกิดปีที่แล้วนะคะ ก็มีคนช่วยสมทบทุนให้บางส่วนด้วย <laughs> นะคะ ก็ไม่คงไม่ได้ขายไปไหนนะ ใบนี้ก็คงยังอยู่ด้วยกันไปอีกนานเท่านานนี่แหละเนอะ ก็น่ารัก เออ ให้ดูหนัง หนังใบนี้ก็จะมีความแตกเพิ่มขึ้นอีกกว่าเมื่อกี้อีกนิดนึงนะ อืม เป็นสีดำอะไหล่ทองนะคะ ชอบมากนะ ดูหนังสิ ให้ดูหนังเสน่ห์ของบาเลนอะ หนังเขาแบบไอ้นี่มากเลยนะ เออ นะคะ ประมาณนี้สำหรับใบที่สองนะ เป็นมินิปอมปอมนะคะ และใบสุดท้ายที่เพิ่งได้มาล่าสุด โอ้ย เอฟเริ่มร้อน ที่เพิ่งได้มาล่าสุดเมื่อตอนประมาณกลางปีที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นตัวนี้ อุ้ยแม่กระจกหล่น เขามาพร้อมกระจกด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ห้อย เพราะว่ามันเพิ่มน้ำหนัก เป็นกระเป๋าแบรนด์ที่ถ้าเป็นหมุดใหญ่อย่างเงี้ยจะมีน้ำหนักนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็น Balenciaga City นะคะ ก็ถ้าเรียงให้เรียงไซส์กันนะรุ่นคลาสสิกของเขาอ่ะ จะเริ่มต้นที่ City ก็คือไซส์นี้ประมาณ สามสิบหก เซนนะคะ แล้วก็จะมีตัว Part Time ซึ่งเอฟก็เคยมีเป็นสีเขียวแปร่นเลย เออ ขายทิ้งไปแล้วนะ Part Time ตัวนั้นจะประมาณ สี่สิบ เซนได้มั้ง สามสิบแปด สี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้ น้อง Work เนี่ย น้อง Work ตัวอันใหญ่เนี่ย ที่ประมาณ สี่สิบห้า เซน แล้วก็จะมีเป็น Weekender ด้วย ที่ใหญ่ขึ้นไปอีก อันนั้นคือแบบไปต่างจังหวัดได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็นะ สำหรับอันนี้เป็น City สี Anthracite จะไม่ใช่สีดำแล้วนะ นี่ให้ดูหนังใกล้ๆก่อน เหมือนกันอันนี้ fade ออกเขียว ซึ่งพอเป็น anthracite อะ anthracite สีประจำแบรนด์เขาก็คือสีเทาเข้มใช่ไหมคะ มันจะอ่อนกว่าดำอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยพอมัน fade ปุ๊บอะ ทีเนี้ยออกเขียวหนักเลยจ้ะ ออกเป็นแบบสีเขียวแบบเขียวอะ เออ นะ แต่ถามว่าได้ไหมได้นะ น่ารักอยู่ ใบนี้เป็นหมุด rose gold นะคะ นี่น้องก็มากับสายตรงนี้ที่จริงๆขึ้นไหล่ได้นะ แต่เอฟไม่เคยขึ้นไหล่เลยอะ เพราะว่าเอฟรู้สึกมันไม่ค่อยเหมาะอะ เออ เวลาขึ้นไหล่ก็จะใช้สายของเขา ซึ่งสายเขาตัวเนี้ย มันเป็นรุ่นเก่าอะทุกคน มันก็จะยังเป็นสายสั้นที่ cross body ไม่ได้นะคะ แต่สะพายไหล่ได้ แบบนี้อยู่นะ นะคะ ด้านในก็คล้ายๆกัน อ๋อ ตัวปอมๆเมื่อกี้ไม่ได้เปิดด้านในให้ดู เพราะดันทรงไว้ใช่ไหม อันนี้ก็ดันทรงไว้เหมือนกัน ก็มีช่องซิปอยู่หนึ่งอันเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เอฟกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อที่จัดระเบียบดีไหม แต่กลัวว่ามันจะทำให้น้ำหนักมันเยอะขึ้นไปอีกนะ ซึ่งถามว่าตัว City เนี่ยมันไม่ได้หนักมากเท่า Work นะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ว่าถ้าใช้ติดต่อกันหลายๆวันก็มีความปวด <laughs> ของไหล่และแขนอยู่นะ ฉะนั้นน่ะก็ต้อง rotate เยอะๆนิดนึง <laughs> เออ เปลี่ยนมาใช้กันบ่อยๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้สำหรับใบที่สามนะ ซึ่งก็เป็นใบสุดท้ายแหละ เออ <laughs> นะคะ ประมาณนี้กับแบรนด์ Balenciaga นะคะ ก็มีอยู่สามอ๋ออ๋อ น้อง อยู่บนโซฟาดีๆไม่ชอบ ชอบนอนพื้น อืม อืม ประมาณนี้นะคะสำหรับแบรนด์ Balenciaga ซึ่งจริงๆเป็นแบรนด์ที่เอฟชอบมากนะ แต่ว่าเอฟรู้สึกว่าคอลเลคชันใหม่ๆอ่ะมันมันล้ำไปนิดนึงอะ เออ เป็นคนชอบอะไรที่แบบยังชอบความคลาสสิกอยู่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีไอเทมใหม่ๆนะ จริงๆชอบตัวที่เป็นถุงกระดาษที่เป็น phone bag อะ เออ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปลองจับลองถือนะ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะได้ไหมหรือไม่ได้ยังไงนะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนสามใบนะคะ ซึ่งรักมาก <laughs> ถูๆ <laughs> โอเค ถ้ายังไงวันนี้เท่านี้ก่อน เจอกันอีกทีคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง F ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ